สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่ร้านกูโรตีอ่อนนุช สามสิบเก้า นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันเลยนะฮะ ร้านก็ตกแต่งด้วยบรรยากาศที่สวยงามนะครับ เขาก็มีอาหารคาวขายด้วยนะฮะ พวกกะเพราไก่นะครับ
เราก็มาดูเมนูของเขากันเลยนะครับ อันนี้เป็นอาหารคาวนะครับ อาหารคาวเขาก็จะมีกะเพราไก่กะเพราเนื้อนะฮะกะเพราหมู แล้วก็มีข้าวไข่ข้นนะครับ มีข้าวโปะนะฮะเยอะแยะเลยนะครับสำหรับอาหารคาวของที่นี่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสปาเกตตี้นะฮะทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นโรตีคาวนะครับ อันนี้ก็เป็นโรตีกล้วยใส่ไข่กับโรตีตุมตามนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโรตีธรรมดากับโรตีใส่ไข่นะครับ ปิดท้ายที่เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเขาก็มีหลากหลายนะฮะ
บรรยากาศภายในร้านนะฮะก็มีการตกแต่งสถานที่ใกล้เคียงบริเวณนี้ด้วยนะฮะ สถานที่ใกล้เคียงบริเวณนี้ก็จะเป็นย่านชุมชนเก่านะครับ ก็จะมีคลองพระโขนงนะครับ มีวัดต่างๆนะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูวิธีการทำโรตีกันนะฮะทุกคน ตอนนี้เขาก็เอาโรตีใส่จานเตรียมเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ เขาก็ใส่ทั้งนมแล้วก็ช็อกโกแลตให้นะฮะ ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ โรตีนมช็อกโกแลตนะฮะ สามสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ รสชาติอร่อยกลมกล่อมกรอบนอกนุ่มในนะทุกคน กรอบนอกนุ่มในมากนะครับ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ รสชาติกรอบนอกนุ่มในนะฮะ มาทานได้นะครับ ที่อ่อนนุช สามสิบเก้า นะฮะ กูโรตีนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบกลับนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมีไปดูคอนเสิร์ต Yes Indeed ที่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินต่อนะฮะ ก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับ อย่างน้อยก็ขอให้ได้ดูก็โอเคแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเป็นช็อตให้เพื่อนๆดูด้วย ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี